สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ได้
ถ่ายได้เลยครับ
อ๋อที่วัดไทยวิดีโอ
อ๋อผมถ่าย YouTube
อ๋อโอเคครับ วันแรกก็มาที่ไปอยู่
มื้อแลงพ้อกันครับ วัดคลองตะพานหิน ตำบลวังโบสถ์
ถ่ายเองก็ได้ครับ
อำเภอหนองไผ่ครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนนี้อยู่ปั๊มอยู่อำเภอหนองไผ่ครับ เดี๋ยว
สวัสดีครับมาแรกก่อนครับ
กินข้าวก่อน
ได้ได้ได้ถ่ายให้
กินข้าวก่อนออกเดินทางครับ
หนึ่งสองสาม เออ ครับ
มื้อแลงไปบ่ครับ
อยากส่งให้ด้วยนะ
ไปครับ ถามมาล้ำ
อ๋อครับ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 
หมวยยัง
ผมมากิน ผมมากินรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวกัน
เออจำได้อยู่จำได้อยู่
ครับ พอพอดียังบ่ทันตื่นนะก็เลย
ที่ไหนอยู่ใส่นะ
อยู่นครสวรรค์ครับ
อ๋อนะครับหอนั้นใช่อยู่เนาะ
ครับ มื้อแลงครับ พี่น้องทางเพชรบูรณ์อย่าลืมอย่าพลาดครับ รอบนี้มีเพชรบูรณ์อยู่สามมื้อครับ มีหนองไผ่ วิเชียรบุรี แล้วก็หล่มเก่า สระบุรีสองมื้อครับ วนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับ เอาแองจี้ไปใส่เหรอ
กำลัง
อ๋อ มอนี้เป็นร้านกาแฟมั้ง เอฟ ซี แฟนคลับจำได้ครับ ไปหม่องใดก็จำได้เมื่อวานนี่ก็นครสวรรค์ก็หลายครับมื้อนี้พอกันชัยมาเด้
เอาคือเดี๋ยวมาบิ
เราว่างงานเด้เราก็สิมาถ่ายคลิปถ่ายหยัง
ไผแล้วมาน้ำไผ
บ่รู้มาแต่เช้าเห็นลงคลิปแต่เช้าเลย
แม่นติ
ปูสาดเต็มสนามแล้ว
ถ่ายคลิปเดียวกัน อยู่ในวัดบ่
สนามปูนอย่างดีเลย สนามปูน
อยู่ในวัดติ
บ่รู้คือกันเบิ่งแวบๆเห็นถ่ายรูปลงในเป็นสนามปูนอย่างดีเลยมื้อแลงครับ อย่าลืมอย่าพลาด บรรยากาศกำลังดีครับ ช่วงนี้ ที่อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ รอเมนูอาหาร ก่อนจะเดินทางต่อ เมื่อคืนนี้
ถ้าเจ้ามวนว่าซั่น
พี่น้องทางนครสวรรค์ลานบักใหญ่ครับ เต็มเลย บัตรหนึ่งร้อยนี่ โอ้ สุดยอดแล้วครับ คำนวณจากสายตาแล้วนี่ พี่น้องมาหลายอีหลีครับเมื่อคืนนี้พ่อค้าแม่ค้า ขายของดี
ปั่นนั่น
ตอนนี้เฟซผู้ติดตามเท่าใดล่ะ
ผู้ติดตาม
เอามาให้เบิ่งแหน่เอาหน้าเฟซมาโชว์เพิ่นแหน่อันใดเพจจริงเฟซปลอมเพิ่นจะได้รู้
สังเกตได้ง่ายๆเลย แล้วก็ไลฟ์สดได้แล้วตอนนี้
ตอนนี้ไลฟ์สดได้แล้วครับ
สี่หมื่นเก้าจ้ะผู้ติดตามสิห้าหมื่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหันมาใหม่มันเงาเออชัดเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจับไปก่อน
อ้ายพี่วันส่งหยังมา
ครับตอนนี้สี่หมื่นเก้าแล้วครับ
แม่น
ครับ
สังเกตได้หม้องนี้เด้อค่ะพี่น้อง
เฟซจริง
โปรไฟล์ครีเอเตอร์
แต่พวกแบบเพจอสังหาริมทรัพย์เป็นบ่แม่นครับสังเกตได้สังเกตได้เลยเพราะว่ามีของปลอมหลายครับ
ว่า รูปมาแล้ว
อ๋อดูดูเมื่อกี้นี่บ่มื้อแลงครับพี่น้องทางเพชรบูรณ์ก็นานๆสิได้มาทีครับปีหนึ่งก็บ่หลายเที่ยวครับฟังทางพี่ยังเหลือวิเชียรแล้วก็หล่มเก่า
สวยมากเลย
เราบอกแล้วแค่ให้เวลาเราสักนิดนึง โทรศัพท์เรามันอืด
ใช่ใช่ใช่สวัสดีค่ะ
มันไม่ได้อืดเพราะว่ามันเก่านะ มันอืดเพราะว่ารูปเธอเต็มไปหมด
ลบหน่อยก็ได้
ถ่ายแล้วก็ลบ
รูปเก่าบ่เอาออกเนาะมันเต็มโทรศัพท์
ส่งให้
อีหลีมันสา
พอเอกก่อน
มันสาหย่อนดี
มันก็บ่อยากลบนี่ล่ะ มันก็งามนี่ล่ะ
ก็เลือกแค่รูปที่
มันก็เพื่อว่ามันสิได้ใช้มันสิได้หยัง
เลือกแค่รูปที่แต่งไว้
แต่ว่าถ้าอุ๋งอิ๋งกับพ่อเอกลงก่อนเดี๋ยวก็สิลงเบิดเลย
ได้แล้วแองจี้ไข่เจียวผัดกะเพรา
พ่อแต่งแบบนี้ให้เบิ่งแหน่
แจ้งไปไหนโอ้ยพูดได้แล้วนี่พระเอกนิสัยดีป่ะ
บ่
อดี
อ๋อ
น้องแม่นบ้านนานี่
อ๋อน้องแมน
อ๋อ
แต่งให้เบิ่งแหน่
เคยเคยตอนตอนปีบนนะเคยกิน
อ้อ
แองจี้ได้แล้วไปเอาแม่คุณ
มาจาก ข้าวผัดเหรอ
แม่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้เสิร์ฟเด้เพิ่นอยู่ข้างใน
มันลาดติ
แม่น
อืม
มีน้ำซุปด้วยน้ำซุป
พี่กินอย่างนี้
ซอสอิหยัง
ร้อนๆ
พี่กินอย่างนี้
ซอสฝาเขียวบ่
หือบ่ทันอยาก
เอา
เอา
ก็มากินไปแล้วเดี๋ยวถามเพิ่นเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นจำได้อยู่นะ
อืม
พาลูกมากิน
มา
ซื่อๆ
บ่มีคนตื่นหิวแห้งเลยมากินก่อนขี่รถออกมา
หลังจากที่
กินนี่แหละกินกะเพราทะเลนี่แหละ
เราถ่ายรูปแต่งรูปถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มากินข้าวกันค่ะ
เอาพ่อได้รูปบ่เบิ่งสิเลือกรูปให้โพด
อ่าเลือกเลือกงามๆหน่อย
เจอกับงามแน่วะค่ะส่งไป
เดี๋ยวยังจะหารูปงามๆอันนั้นอยู่พอชิตาเราว่าสิเฮ็ดอันนั้นอยู่ภาพ
ทำการค้นหาแอป
โปสเตอร์
ที่อั่นที่เฮาอั่นถ่ายก่อนๆก็ใส่ได้เด้จ้ะ
ใส่ได้รูปใดงามๆ
มีหลายรูปอยู่ที่แบบ
มีหลายรูปธรรมดา
ลองลองเลือกเบิ่งก็ได้งามๆ
ค่อยๆเลือกพอที่ตาว่าให้เวลาสามมื้อ
ไผล่ะสิไปแต่งงาม
เอารูปเก่าก็ได้
สองมื้อแล้วมื้อมื้อแซ่บ
เฮ้ยแซ่บอยู่เดะล่ะพ่อ
แซ่บมากินบังเว้นเหรอ
เดี๋ยว
ขี่รถมานี่ก็ถึงเลยนี่ออกจากรีสอร์ทมาก็ถึงเลยมื้อแลงครับอย่าลืมอย่าพลาดสอดแจ้งแม่นบ่สอดแจ้งเนาะช่วงนี้สอดแจ้งครับ
น่าจะสอดแจ้ง
คันบ่แม่นกรุงเทพก็สอดแจ้งล่ะ
แม่นจ้ะแต่ว่ามื้ออื่นก็สระบุรีแล้วเด้อจ้า
ไกลบ่จากนี้ไป
พี่น้องมีเสืออยู่ด้วยค่ะมื้อนี้
แล่นตรงอย่างเดียวฮอดสระบุรีเลย
จ้ะ
เส้นนี้แหละสระบุรีหล่มสัก
ไกลอยู่แต่ว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางกรุงเทพก็ต้องมา
เส้นนี้เขาเอิ้นเส้นสระบุรีหล่มสักมันสิยาวฮอดหล่มสักเลย
อืม
ก็
เส้นตรงเลย
แม่นตรงเลย
แถวหล่มสักได้แม่นบ่จ้ะ
ก็แล่นไปเรื่อยๆฮอดหล่มสักเลยก็อ้อมขึ้นเขาน้ำหนาวไปทางพุ่นที่เรามาแต่ก่อนแต่หล่มเก่าก็เลยหล่มสักไปหน่อยหนึ่งเลี้ยวไปหน่อยหนึ่ง
แล้วก็ฮอดบ้านพี่หมอน
หล่มเก่า
แมว
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ